สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดบอลประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจากเว็บไซต์ผลบอลสด เก้าสิบเก้า ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดบอลแบบคัดเน้นมาให้แฟนๆได้ชมกันทุกวันสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยและถ้าพร้อมแล้วครับเราก็มาเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับเป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างอัลตายาสปอร์พบกับชีวาสปอร์คู่นี้เตะกันวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนณสนามอัลตายาอารีนานั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเจอกันมาแล้วห้านัดแล้วก็เป็นอัลตายาสปอร์ที่ชนะไปสองเกมเสมอกันสองเกมและชีวาสปอร์ชนะไปหนึ่งเกมนั่นเองโดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการตุรกีครับวันที่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับโดยผลการแข่งขันเป็นการเสมอกันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเอง ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะหกเสมอสิบและแพ้ไปสี่เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับแพ้ให้กับอรัญญาสปอร์ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการตุรกีคัพวันที่ห้าเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนครับพวกเขาชนะเก้าเสมอเจ็ดและแพ้ไปสี่เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมล่าสุดครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะอันคาราคูไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อศูนย์ในรายการซุปเปอร์ลีกตุรกีวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง เกมคู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาให้ชีวัสปอร์ต่อปอปอทั้งสองทีมต่างมีเกมที่เสมอมาเยอะในช่วงที่ผ่านมาแต่ด้วยศักยภาพของทีมครับและผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจะเป็นฝั่งทีมเยือนชีวัสปอร์ครับที่เก็บชัยมาได้มากกว่าและเกมนี้ครับแม้จะมาในฐานะทีมเยือนแต่ยังมองว่าพวกเขามีโอกาสบุกมาคว้าสามแต้มออกไปได้มากกว่า ส่วนเรทราคาสูงต่ำสำหรับเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่สูงสองลูกครึ่งทั้งสองทีมก็ต่างเป็นทีมที่เสียประตูน้อยทั้งคู่และช่วงนี้ครับต่างก็อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยโดยเฉพาะเกมรับที่เหนียวแน่นเพราะฉะนั้นเรทบอลสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับแนะนำให้วางไปที่สกอร์ต่ำได้เลย เรามาดูกันที่คู่ที่สองครับเป็นรายการฟุตบอลตุรกีดิวิชั่นสองคู่ระหว่างอัลตินอร์ดูพบกับบาริเคเซอร์สปอร์คู่นี้เตะกันวันที่สิบหกเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มณสนามบอโดวาสเตเดียมนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเจอกันมาแล้วสามนัดโดยอัลตินอร์ดูครับชนะไปหนึ่งเกมและเสมอกันไปสองเกมนั่นเองโดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการดิวิชั่นสองของตุรกีวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปีที่ผ่านมาอัลตินอร์ดูครับบุกไปเสมอกับบาริเคเซอร์สปอร์ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะหกเสมอเจ็ดและแพ้ไปเจ็ดเกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับแพ้คาบ้านให้กับอุมรานิเยสปอร์ไปที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งในรายการตุรกีดิวิชั่นสองวันที่แปดเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในส่วนของทีมเยือนครับสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ สี่ เสมอ เก้า และแพ้ไป เจ็ด เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับแพ้ให้กับบูซาสปอร์ไปที่สกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ในรายการตุรกีดิวิชั่น สอง วันที่ สิบ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง เกมคู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาให้อัลตินอร์ดูต่อปปเจ้าบ้านอัลตินอร์ดูเกมในบ้านนัดล่าสุดชนะมาและวันนี้ครับเล่นในบ้านก็หวังถึงสามแต้มอยู่แล้วและโอกาสก็เข้าทางครับเพราะทีมเยือนแพ้มาในเกมที่แล้วและผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ดีด้วยโอกาสที่จะโดนเจ้าบ้านถล่มครับมีสูงเพราะฉะนั้นเกมนี้ฟันธงไปที่อัลตินอร์ดูชนะขาดได้ไม่ยากครับ ส่วนเรทราคาสูงต่ำสำหรับเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่สูงสองลูกครึ่งคู่นี้เป็นไปได้สูงที่อัลตินอร์ดูที่เหนือกว่าทีมเยือนจะยิงได้อย่างน้อยสองประตูในบ้านซึ่งก็ทำให้มีลุ้นว่าใน เก้าสิบ นาทีของเกมนี้ครับทั้งคู่จะสามารถยิงทะลุไปได้ถึงเรทสามลูกได้แน่นอนเกมนี้วางสกอร์สูงได้เลยครับ และคู่ที่สามของวันนี้ครับเป็นฟุตบอลตุรกีดิวิชั่นสองเหมือนเดิมคู่ระหว่างเอสคิเซไฮสปอร์ครับพบกับอดาราเดเมียสปอร์คู่นี้เตะกันวันที่สิบหกเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มณสนาม New เอส คิเซไฮสปอร์สเตเดียมนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเจอกันมาแล้วสามนัดแล้วก็เป็น เอส คิเซไฮสปอร์ครับที่ชนะไปหนึ่งเกมและอดานาเดเมียสปอร์ชนะไปสองเกม โดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการดิวิชั่นสองตุรกีวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เอส คิเซไฮสปอร์ครับบุกไปเอาชนะอดานาเดเมียสปอร์มาได้ที่สกอร์สามประตูต่อสองนั่นเอง ในส่วนของสถิติยี่สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะหกเสมอสี่และแพ้ไปสิบเกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่เขาครับแพ้ให้กับกิริซันสปอร์ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ในรายการตุรกีดิวิชั่นสองวันที่เจ็ดเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ทีนี้เรามาดูสถิติยี่สิบเกมหลังของทีมเยือนกันบ้างครับพวกเขาชนะเก้าเสมอสี่และแพ้ไปเจ็ดเกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมล่าสุดครับที่แพ้ให้กับอัคฮิซาที่สกอร์สามประตูต่อสองในรายการดิวิชั่นสองตุรกีครับวันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเอง เกมคู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาให้อดานาเดเมียสปอร์ต่อหนึ่งลูกดูตามผลงานที่ผ่านมาแล้วครับไม่ได้ต่างกันมากและยังจมอยู่ท้ายตารางทั้งคู่ด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับจึงเชียร์ไปที่เจ้าบ้านที่ได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมและเกมนี้ครับก็น่าจะเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มอีกด้วย ส่วนเรทราคาสูงต่ำสำหรับเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่สูงสองลูกครึ่งควบสามลูกลูกเกมสำหรับคู่นี้ก็คงจะอึดอัดไม่น้อยครับเพราะเป็นทีมในระดับเดียวกันและเจ้าบ้านก็คงจะเน้นแพ็กเกมรับให้แน่นไว้ก่อนสุดท้ายคู่นี้น่าจะยิงกันได้มากที่สุดแค่สองประตูเท่านั้นฉะนั้นจิ้มไปที่สกอร์ต่ำได้เลยครับ สำหรับข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูและเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ผลบอลสด เก้าเก้า ดอท คอม ครบทุกแมตช์สดทุกนัดและก็อัปเดตไวสุดนะครับและในส่วนของวันนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ